เรื่องสะใภ้รองกับแม่ผัว งานแต่งงานของพิมพ์สะใภ้รองกับกรลูกชายแม่ผัวคุณหญิงพินแสดงความไม่พอใจที่ลูกชายแต่งงานกับผู้หญิงจน พิมพ์ย้ายเข้ามาอยู่บ้านสามีเจอคำพูดแดกดันจากแม่ผัวตั้งแต่วันแรก คุณหญิงพินพยายามหาเรื่องพิมพ์เช่นจัดงานเลี้ยงใหญ่แต่ไม่ให้พิมพ์มีบทบาท พิมพ์พยายามอดทนดูแลบ้านและสามีแต่แม่ผัวพูดจาดูถูกทุกวัน แม่ผัววางแผนหาเรื่องไล่พิมพ์ออกจากบ้าน เช่นให้พิมพ์ทำงานหนักหรือเปรียบเทียบกับสะใภ้คนโตที่รวยกว่า ก่อนพยายามปกป้องพิมพ์แต่แม่ก็พยายามกดดันให้กรเลือกข้าง ญาติฝ่ายสามีเข้ามาเยี่ยมบ้านและนินทาว่าพิมพ์มาเกาะบ้านรวย พิมพ์พยายามทำตัวดีแต่ยิ่งทำให้แม่ผัวรำคาญ คุณหญิงพินเริ่มวางแผนหาผู้หญิงใหม่ให้กร แม่ผัวใส่ร้ายพิมพ์ว่าขโมยของในบ้าน กรปกป้องภรรยาแต่ก็เริ่มโดนกดดันหนัก พิมพ์เริ่มหมดความอดทนพยายามคุยกับสามีว่าจะออกไปอยู่ข้างนอก แต่กรไม่ยอม แม่ผัวสั่งห้ามพิมพ์กินข้าวพร้อมครอบครัว พิมพ์ต้องไปกินในครัวกับคนใช้ สะใภ้คนโตยุให้แม่ผัวเกลียดพิมพ์มากขึ้น พิมพ์ได้รับโอกาสไปทำงานหารายได้เอง หวังจะพิสูจน์ตัวเอง คุณหญิงพินดูถูกว่าแค่คนจนจะทำอะไรได้พิมพ์ไม่ตอบโต้แต่ตั้งใจทำงานหนัก งานของพิมพ์เริ่มไปได้ดีมีคนชื่นชมแต่แม่ผัวไม่พอใจ มีเหตุการณ์ที่พิมพ์ทำให้คุณหญิงพินอับอายในที่สังคม โดยไม่ตั้งใจความเกลียดชังเพิ่มขึ้น แม่ผัวสั่งให้กรหย่ากับพิมพ์กรปฏิเสธทำให้แม่โกรธมาก คุณหญิงพินเริ่มป่วยแต่ยังคงดื้อดึงรังเกียจพิมพ์ คุณหญิงพินประสบอุบัติเหตุลื่นตกบันได พิมพ์เป็นคนช่วยชีวิตไว้ แม้แม่ผัวจะเจ็บหนักแต่ยังไม่ยอมรับพิมพ์ พิมพ์คอยดูแลแม่ผัวไม่ถือโทษโกรธแม้จะโดนด่าตลอด ก่อนเริ่มพูดให้แม่เห็นความดีของพิมพ์ มีเหตุการณ์ที่สะใภ้คนโตที่แม่เคยชมหนีไปพร้อมเงินทำให้แม่เริ่มเห็นค่าของพิมพ์ คุณหญิงพินเริ่มคิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่พิมพ์เคยทำให้ และเริ่มสำนึกผิด คุณหญิงพินยอมรับพิมพ์เป็นสะใภ้อย่างเต็มใจ ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้งพิมพ์และแม่ผัวเริ่มเปิดใจคุยกัน คุณหญิงพินประกาศรับพิมพ์เป็นลูกสะใภ้อย่างเต็มตัวต่อหน้าญาติพี่น้อง งานฉลองครอบครัวพิมพ์กลายเป็นสะใภ้ที่ทุกคนยอมรับ คุณหญิงพินชมพิมพ์เป็นครั้งแรกทุกคนมีความสุข